ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาประจำปี 2567 เพื่อมอบโอกาสทางการศึกษา ให้กับนักเรียนตาบอด โรงเรียนการศึกษาคนตาบอด นครราชสีมา ร่วมส่งเสริมให้นักเรียนตาบอดสามารถพัฒนาตนเองและอยู่ในสังคมได้อย่างภาคภูมิ โดยมีพระอุดมธีรคุณ ภาวัต วิสุทฺเธสโก รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาส วัดสุทธจินดาวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์และนางเข็มทอง เลียงกิตยา ประธานที่ปรึกษากรรมการดำเนินงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดนครราชสีมาประธานฝ่ายฆราวาสวัตถุประสงค์เพื่อเป็นทุนในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนของนักเรียนตาบอด
ประ วัต
เพื่อเป็นทุนการศึกษาและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนตาบอด เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
ในการซ่อมแซมอาคารเรียนหอพัก
ทอดผ้าป่าพร้อมกันในวันเสาร์ที่ 3 สิงหาคม 2567 แรม 14 ค่ำเดือน 8 ณ วัดสุทธจินดาวรวิหาร ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป หรือสามารถบริจาคสมทบทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาได้ที่ธนาคารกรุงไทย บัญชีเลขที่ 306-1-37539-2 ชื่อบัญชี โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดนครราชสีมา
สอบ
044 213 581 หรือ 062 541 0698 อย่าลืมเสาร์ที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นี้ ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาณ วัดสุทธจินดาวรวิหาร เริ่ม 9 นาฬิกาเป็นต้นไปร่วมบุญใหญ่ได้กุศลแรง